รอบวันมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เธอคิดถึงฉันเหรอ
ะ
คิดถึงมาก
โอ้ตายแล้วไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ
ไม่มีใครมาสร้างความบันเทิงสร้างความตลกในนี้เลย
อ๋อโอเคโอเค
รักแม่เนาะ
เออเหมือนจะดีเนาะ
เหมือนจะดี
อยากอยากเห็นความตลก
อืม ฮะ
<laughs> คิดถึงความตลก
ไม่เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์มันเครียด
อ๋อ
เอ
ไงเนาะวันนี้เราจะได้
อ่า
อ
มาเพิ่มความสดใสเนาะ
ชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึง
จ้าจ้า ค่
ครับ
นะ
ะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เขามีงานแจกปฏิทินใช่ไหม
จ้า
ของช่องวันของเราและจะบอกว่าเมื่อคุณเป็นแฟนรายการรอบวัน
ครับ ยังไงอ่ะ
คุณก็จะได้สิทธิ์ไม่ต้องไปต่อแถว
เฮ้ย
เราไปจุ๊บเอามาให้สามสิบชิ้นค่ะ
โอ้
นี่แต่คละคละแบบไม่ได้นะคือหมายความว่าเลือกเลือก
เรามีสองแบบถูกไหม
เลือกไม่ได้
ไม่ได้มีสองแบบคือแบบนี้เนี่ย
เออมีสองแบบ จ้ะ
น่ารักมากเขาเลยว่า
ครับ
คือเขาจะมีแบบวันที่วันเกิด
โอ้น่ารักอ่ะ
ของศิลปินเหรอ
วันเกิดของศิลปินดารา
เออ
อ๋อ
นี่ที่คุณชื่นชอบนี่แล้วข้างนี้ก็คือเป็นความหล่อสวยใช่ป่ะ
อ่
ค่ะ
อ่า
า
ส่วนอันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
ครับ
อันนี้
จ้ะ
เราจะมีวันพระ
เออเลือกเลือกได้ว่าเออวันพระวันไหนยังไง
นี่อย่างชัดเจนนี่ว่าแล้ววันสำคัญ
อ่า
นี่อันนี้ก็จะมีแบบแนวซิทคอม
ศิลปินเหมือนกันอ่
เอ
นี่มีมีเธ
า
อ
อด้วยต้องมีเธอหนูเห็น
เออเออเออ
หนูเห็นมีทีมข่าวของเราด้วย
ก็ก็มีมีพวกเราด้วยนะ
นี
นี่ไง
จ๊ะเอ่อ
พวกเราก็เลยมีวันพระไง
นี่ไง
เอออยู่ในกลุ่มวันพระเอาของแม่นุ้ยกลุ่มไหนเนี่ย
หนูอยู่กับสามีหนู
กลุ่มนี้
สามีทั้งหลาย
นี่
เออ
เขาเอาฉันไปลงกับสามี
แล้วก็น้องเจ้าคุณ
และลูกหนึ่งคน
และลูกหนึ่งคน
สามีสี่ลูกหนึ่ง
ใช่นี่
เออ
ซึ่งอันนี้นะเอามาให้พิเศษ
ฮะ
จ้ะ
สำหรับแฟนรอบวันไม่ต้องไปต่อแถวใดๆทั้งสิ้น
ครับ สามสิบ รางวัล
ใช่แทนคำขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาเพียงแค่ทุกคนขาเข้าไปใน
จ้ะ
Facebook ช่องเอ่อข่าวช่องวัน
ครับ
นะคะแล้วจะเห็นภาพภาพนี้เป็นโพสต์นี้อ่ะ
อันนี้นะ
เห็นโพสต์นี้ปุ๊บนะคะเธอเข้าไปเลยเหรอเธออยากได้รูปฉันกับสามีฉันเหรอ
อันนี้เราสงวนให้เฉพาะคุณผู้ชมนะจ๊ะ
รูปนี้เข้าไปหาใน Facebook นะ
เออเออ
ข่าวช่องวันนะคะแล้วอะไรหลังจากนั้นคือถ่ายรูป
ครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปช่วงรอบวันของเรา
เออ
ครับ
ไม่ว่าช่วงไหนก็ได้ที่คุณชื่นชอบและเขียนความประทับใจมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เราได้เคยคุยกับแขกรับเชิญคนนี้หรือร้านอาหารนี้ตามไปกินแล้วค่ะอร่อยมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ครับ
หรือว่าชอบ
หรือแบบ แขกที่มาสร้างแรงบันดาลใจ
อ่
อ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
าศิลปินที่มาร้อง
า
ค่ะ
เพลงในวันนั้นได้หมดเลยนะคะนี่คือกติกาของเราแต่ว่าต้องถ่ายรูปช่วงรอบวันของเรานะคะ
ได้หมด อืม อ่า วันนี้
วันนี้เท่านั้นนะวันนี้เท่านั้น
ก็คือถ่ายเลยตอนนี้แหละ แล้วก็ไปโพสต์
ใช่
อา
จะถ่ายอันนี้ก็ได้
อ่ะใครใครใครถ่ายตอนนี้เนี่ยนะนอกจากจะได้ลุ้นปฏิทินแล้วขอให้โชคดีตอนบ่ายเออ
จ้ะ
<laughs> เอ๊ะ
ถ่ายเลยเนี่ยแล้วเราชอบเข้าไปดูมากเลยชอบดูเวลาคุณผู้ชมเซลฟี่กับเราบาง
เออ ใช่น่า
เนาะ
ท่านแบบ
รักมากเลยอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่ดูกับคุณแม่ดูอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เออตอบคำถามมาด้วยหรือจะบอกว่า
เออ
จ้าจ้า
ชอบมากตอนที่พิธีกรตีกัน
ไม่มีนะ
หรอ เธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> อันนี้ตอนนี้โพสต์ขึ้นแล้วโพสต์ขึ้นแล้ว
อ่า
เออ อันนี้ออฟเปิดให้
นี่นี่นี่
นี่
จ้ะ
นี่โพสต์
นะคะ
จ้ะจ้ะ
ขึ้นแล้วไปคอมเมนต์กันได้
สามารถโพสต์ได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปร่วมสนุกกับเราได้เลยนะคะแล้วก็จะได้ปฏิทินของช่องวันนะคะปีใหม่หน้านี้นะคะ
ครับ ครับ
ไปตั้งดูได้เลยที่บ้านนั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องขออนุญาตว่าเลือกแบบไม่ได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะแบบไหนดีทั้งนั้น
อืม
ถูกต้อง
นั่นเองนะจ๊ะส่วนวันนี้
ครับ
สิ่งที่เราต้องมาพูดคือว่าเมื่อคืน ตามหารักที่เธอลืมนาข้าวแสดงพี่พิมพ์พิมมาดานี่
ครับ
โดนนะจักรนะจักร ทำไมนะจักรถึงต้องลักพาตัวนาข้าวไปนี่ แต่ว่าด้วยความฉลาดเฉลียวเฉลียวฉลาดของวายโยก้องคือเรียกว่า
เออ ฮะ
เขาเอานี่แอร์แอร์อะไรนะ
จ้ะ
AirPort แอร์อะไรนะ
AirTag
AirTag
AirTag AirTag
AirTag ไปใส่หลังรถกระบะและตามไป
ครับ
เธอตามไปรถกระบะแต่ว่าน้าจักรก็ไหวตัวทันเออเออ
อา
มีการแบบทิ้งรถ
ครับ
แล้วก็ขึ้นรถแบบรถสิบล้อไปหนีไปพาพานะข้าวหนีไป
เออ เอ
เออแต่ว่าวายโยก็ยังไม่หยุดเก่ง
อ อา
วายโยสามารถไปสืบประวัติมาได้ด้วย
เออ
ว่าน้าจักรเนี่ยเขาเคยเป็นมือปืนมาก่อน คราวนี้ทุกคนในเรื่องก็ต้องแบบเฮ้ยหูหากันแล้วว่าแสดงว่าน้าจักรเนี่ยจะต้องเป็นผู้รู้เบาะแสเงื่อนงำของการหายตัวไปของแม่ของน้องขวัญเนตรนางเอกของเราอย่างแน่นอน
เออ ครับ อืม
เออวันนี้เราก็เลยต้องชวนสองคนนี้มาพูดคุยถึงเบาะแสน้องก้องวิทยาและน้องแพนเค้กค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ สวัสั
บ สวัสดี
ะ
ดีครับ
ครับ
สาวบิ๊กซีซูเปอร์เกิร์ลของเราเออถามก้องก่อนเลยว่าเรื่องนี้ได้ข่าวว่าภูมิใจมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
ได้เป็นรุ่นพี่ละ
ครับผม
เออเป็นรุ่นพี่ด้านการแสดง
<laughs> ก็ก็ก็มีทั้งรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะเห็นบอกว่าเราก็แบบช่วยๆน้องๆสาวบิ๊กซีซูเปอร์เกิร์ลด้วย
ก็ก็มีก็มีแนะนำแนะนำบ้างครับผม
ทำไมทำไม
ก็ก็เหมือนแบบเห็นตัวเองตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าอันไหนก่อนไหนหลังอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็
เออ
อืม
ค่อยๆบอกน้องแนะนำน้องไปอะไร
ไม่รู้ว่าไอ้จุดที่เรายืนน่ะมันไปบังกล้องพี่เขาหรือเปล่า
<laughs> ด้วยครับ
บังไฟพี่เขาไหมอะไรอย่างใช่ไหม
<laughs> ด้วยครับใช่ใช่ใช่
เราเข้าใจอะเนาะ
เอ
เข้าใจ
เออ
อการแสดงการแสดงอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ที่แนะนำน้องๆคือเรื่องอะไร
ก็น่าจะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องการ continue ฉาก continue อารมณ์เนาะใช่เพราะ
อืม
อ๋อว่า
ว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบ
ไม่ได้ถ่ายเรียงกัน
ถ่ายข้ามไปใช่ใช่ครับ
อืม
อืมว่าเอ้ยไอไอฉากเนี้ยที่เราจะถ่ายเนี่ยมันเกิดอะไรมาก่อนนะ
เรามาจากไหนใช่ครับแล้วเรา
อืม ๆ
เออ
จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะแล้วรู้หรือเปล่าว่าแพนเค้กเขาไปร้องไห้เลยนะกลับบ้านหลังจากเข้าฉากกับก้อง
เฮ้ย
โอ้จริงเหรอ
วิทยา
เฮ้ย
ฮะใช่ปะลูก
เป็นแบบช่วงเวิร์กช็อปค่ะ เพราะว่าคือตอนนั้นหนูเพิ่งสอบเสร็จพอดีแล้วแบบอาทิตย์หลังจากนั้นวันจันทร์ก็คือ
อ๋อ แน่นอน จ้ะ
อืม
เหมือนแบบยังไม่ได้พักเลยแล้วก็แบบมีเวิร์กช็อปตอนเวิร์กช็อปมันรู้สึกมันยากมากเลยค่ะที่
อืม
อืมอืมอืม
แบบว่าเราจะต้องทำความเข้าใจอารมณ์บางซีนที่หนูลองเล่นก่อนมันก็ยังไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าพอไปเจอพี่ก้องจริงๆอะตอนแรกอาจจะมีเกรงกันบ้างแต่ว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วอะหนูรู้สึกว่าเออเราเริ่มผ่อนคลายพอแบบมาเริ่มเจอกันได้คุยกันก็สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
อืม
ค่ะ
ก็แบบช่วยเราได้เยอะ
อ
อ๋อ
เลย
า
เป็นพี่ชายที่อบอุ่น
มี
อ่ะยืดเลย
เนาะ
เออมีคำแนะนำไหนที่แพนเค้กแบบอุ๊ยจำแล้วว่าเออประทับใจแล้วก็นำมาใช้บ้างอะลูก
หนูชอบคำว่าแค่เป็นตัวละครนั้น คือแบบไม่ต้องคิดเลยว่าบทมันเป็นแบบนี้ต้องยืนตรงนี้
อืม
คือแค่รู้สึกว่าเราอยากจะพูดแบบนี้เพราะเรารู้สึกอย่างนี้จริงๆ
อื
อ่า
มอืมอืม
ใช่หนูรู้สึกว่ามันทำให้แบบทุกอย่างมันดูธรรมชาติขึ้นแล้วเราแบบคิดถึงอย่างอื่นแบบกังวลอย่างอื่นน้อยลงอะค่ะ
น้อยลง
อืมอืม
ใช่
อีกอย่างเนี่ยด้วยความที่เราต้องเป็นสาวบิ๊กซี super girl เราก็ต้องไปเป็นสาวบิ๊กซีในละคร
ใช่
เออ เราต้องแบบมีการดูแลภาพลักษณ์ของสาวบิ๊กซียังไงบ้างไหมลูก
คือในเรื่องจะเห็นว่าส่วนใหญ่อะค่ะหนูใส่ชุดบิ๊กซีสีเขียวตลอดเลยเพราะว่าเหมือนแบบในเรื่องอะค่ะหนูก็จะเป็นแบบว่าฝ่ายบุคคลที่
ใช่
อ่า
มีความแบบเรียบร้อยมีความเนียบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยตายแล้วนี่เราจะเล่นได้หรือเปล่าเนี่ย
จ้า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  เออ
<laughs> ใช่ก็คือแบบว่าในเรื่องอะค่ะตัวพลอยใสจะมีความโตกว่าหนูนิดนึง
ค่ะ
หนูก็เลยแบบว่าเหมือนต้องทำการบ้านว่าเออเขาคิดยังไงนะบาง
อืม
อืม
อย่างที่ในเรื่องอะค่ะก็อาจจะไม่ได้ตรงกับตัวจริงกับหนูร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหนูก็ต้องพยายามแบบเข้าใจวิธีคิดของเขาพยายามแบบว่าจะเป็นแบบเออเป็นตัวละครนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็โชคดีที่ทางบิ๊กซีเขาก็เข้าใจด้วยเขาก็แบบเหมือนมาดูเราตลอดแล้วเขาก็แบบ
จ้ะ อ่าแล้ว ค่ะ
อืม
เหมือนก็ชมก็แบบไม่ได้กดดันเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
ค่ะ
า แต่ว่าฝ่ายบุคคลเราก็ต้องเนียบนิดนึงเนาะ
ใช
เออ เพราะว่าทางบิ๊กซีเขาก็แบบจริงจังเข้ม
่
ใช่
งวดอยู่ ถูกไหม
เออ
ครับผม
เออต้องดูแล
ต่างจากตัวจริงที่แบบว่าเป็นคุณหมอเนอะลูกเป็นนักศึกษาแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันต้องพลิกเลยเนาะ
เออดูดิ ยิ้มหวานตลอดอ่ะ
โอ้คุณหมอใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เพิ่มความเข้มไปนิดนึงละ
ใช
ครับ
กัน เออ แต่สิ่งหนึ่งที่แพนเค้กแอบเมากล้องมาก็คือว่าเป็นคุณพ่อที่มีลูกสองเดือนแล้วเห่อะมาก
่ ใช่ค่ะ เขาดูมีเหมือนออร่าความ
อุ้ย
เออ
รักขึ้นมาเลย
อุ้ย
ออร่าความรัก
จริงเหรอ
ใช่ความรักกับน้องหมา
แล้วเราตัดจบตัดเอาเออไม่ตัดจบแล้วฮะ
เดี๋ยวนะ
เขาเฉลยไปแล้วฮะ
ขอโทษนะ เธอ
แม่
ความรักกับน้องหมา
จะพักเบรกโฆษณาเฉยเลยเหรอ
คือเราจะได้ตัดจบเป็นพาดหัวข่าว
เออ
เออ
แต่น้องก็เป็นคนดี
เออ
เขาเฉลยแล้ว
ก็เฉลยเลย
สรุปเป็นน้องหมาเหรอลูกเหรอ
เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิด น้องหมาค่ะ
เออ
ครับ
เป็นแบบเป็นน้องหมาแลบราดอร์
ใช่เลี้ยงลาบราดอร์ครับ
ไม่แต่เดิมเธอเป็นทาสแมวไม่ใช่เหรอ
ใช่เมื่อก่อนเลี้ยงแมวครับ
เอาแล้วแมวไปไหนอะ
อ้าว
แล้วก็อยู่บ้านนั่นแหละครับใช่ก็อยู่บ้าน
ลูก อ่ะ แมวก็อยู่ด้วย แล้วทำไมเราถึงแบบเออเพิ่มการเป็นแบบน้องหมาเข้ามาในชีวิตเรา
ใช่ ก็แบบรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเลี้ยงหมาแล้วแบบ
อ๋อแมวมัน
เออมันแบบ
แมวมันยังไงฮะ
introvert
มัน introvert เราเราเราไม่ค่อยได้สื่อสารกับแมวแต่ว่าหมาเราจะต้องแบบสอนมันแบบพูดกับมัน
เออเออ
เล่นกับเขาอ่ะ
เล่นกับเขาสื่อสารกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดดูดิก้องพูดน้อยอยู่แล้ว
ใช่
แมวยิ่งไม่เข้ามาใกล้ก็คือไงไง
เจอ introvert
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
จ้องตากับแมวไง
แมวคนละทางไปทางนึงพ่อก็ไปทางนึงอย่างนี้ไง
อะไรครับ
เออแต่ถ้ามีน้องลาบราดอร์เออเขามาสื่อสารกัน
ใช
ลาบราดอร์อย่างนี้
เรา
น้องหมา
่
เลย
เป็นไงฮะทุกวันนี้
ใช่โอ้ดีดมากครับ
โอ้โหกระโจนเลย
เออ
เออใช่ดีดมากอ้อนมากครับผม
ใช่ไหม เรียกทุกวันเรียกทุกทีเออ
เรียกทุกวัน
นี่
กลับ
ชื่ออะไร
นี่
บ้าน
ชื่ออะไรนะอุ้ยน่ารัก
ชื่อโมจิครับ
โอ
ว้าย
ใช่
้ยโมจิ
เจ้าโมจิทำไมพุงเจ้ามันใหญ่ขนาดนั้น
โมจิเนี่ย ตอนนี้จะยี่สิบโลแล้วอะ
เล่น
โอ้โห
เล่นกับตัวเอง
ฮะ
เอา
ใช่ครับ
ก็ได้
ดีๆ
ใช่สิบเจ็ดโลแล้วครับ
สิบสิบเจ็ด
สอง
ยังไม่
โล
เดือน
สามเดือนเองยังไม่สาม
ยังไม่สามเดือน
เธอหมอได้บอกไหมว่ามัน
ใช่ครับ
overweight
<laughs>
ฮะ
ให้ให้อะไรกินนะ
เธอ
ก็กินอาหารปกติเลยครับใช่อาหาร
อาหารปกติ
แมว
เออ
ปกติ
มันไม่เข้ามาหาไง มันก็ไม่ค่อยได้กินอะไรไง
เพราะฉะนั้นก็โมจิหนูก็กินไปพ่อเล่นกีตาร์ก็มีโมจิที่มาฟัง
โมจิโมจิรับจบ
โมจิ
พี่ดูในคลิปพี่ไม่เห็นแมวเลยสักที
เออ
พี่ก็เห็นมีแต่โมจิ
ครับ
เออและแน่นอนถ้าเวลาเรามีโมจิแล้วก็จะเป็นเสียงสองเห็นก็แพนเค้กบอกว่าเฮ้ยเห็นมวลความรักเกิดขึ้นมา
ครับ
ใช่
ก็มีก็มีเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงสองมีครับ
มาถึง ใช่มาถึงคือเขาเอารูปมาเปิดให้หนูดูเลยแบบว่า
แล้วเขาจะพูดไง
เนี่ยโมจินี่น่ารักไหมคือเขาเปิดรูปเขาตอนเล่นกีตาร์ให้โมจิฟัง
อ๋อก้อง ถ้าถ้าถ้ากล้องเจอโมจิก้องจะเรียกโมจิว่าไง
สมมุติว่านี่เป็นโมจิก็ได้ก้อง
นุ้ยปฏิเสธน้องได้
โอ้ไม่กล้าเลยอะ
ปฏิเสธได้ลูก
เลิศป่ะ
ทำไมต้องทำ
ฉันมอบถ้วยให้เธออ่ะก้อง
แล้วคุณผู้ชมจะเขียนในคอมเมนต์เพื่อเอาปฏิทินว่าเลยว่าชอบตอนคุณนี้เป็นโมจิ
อ่ะ
ซึ่งไม่ใช่แบบโมจิแบบไฮ่ยัยยัยอย่างเงี้ย
เออ
หมาจ้า
เออ เออเออเออ
สมมติว่านี่เป็นโมจิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาจริงครับ
อ่ะ
โมจิวันนี้มาลุงมา อะไรอย่างนั้นอะไรอย่าง
เออเสียงสองเสียง
เสียง
นั้นใช่
สอง
สอง
ครับประมาณนั้น
โมจิ
เอ
ประมาณนั้น
เอ
อ
อน่ารักเนอะน่ารัก
น่ารักน่ารักก็มาช่วยเราแบบเราเราฝึกสื่อสารมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ ฮะ ฝึกสื่อสาร
ฝึกสื่อสาร
ใช่ใช่ปกติก็ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กับคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไง
เออเข้าใจเข้าใจก็ทำให้เราแบบว่าเปิดขึ้นคุยขึ้นนะลูกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เลียนแบบพฤติกรรมโมจิคือไม่ต้องคิดอะไรมากเข้าหาไปเลย
ใช่
เออเออเป็นอย่างนั้นอ่าเอาล่ะคราวนี้ต้องมาพูดเรื่องความเข้มข้น
เออ
อืม
ของตามหารักที่เธอลืมซึ่งวันนี้งดหนึ่งวันนะวันนี้งดหนึ่งวันนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ความเข้มข้นจะเป็นยังไงเห็นบอกว่ากำลังจะเจอรูปของคนที่ชื่อแก้ว
ครับผม ใช่ครับวันนี้งดหนึ่งวันครับ กำลังลุ้น
เออถ้าว่าเจอเจอปุ๊บขวัญนี่ก็ต้องแบบแม่ถูกปะล่ะ
ใช่กำลัง ใช่ไหมครับ
เออแล้วจะเจอไหมล่ะ
อืม
แล้วจะเจอนะเขาอ้าว
ก็ต้องรอลุ้นรอลุ้นรอติดตามพรุ่งนี้ครับผม
เฮ้ย
เราเรา spoil อะไรนิดหน่อยได้ไหมเอ
ไม่ spoil ด้วย
<laughs>
อ
เราจะเราจะเก่งอะไรอีกหรือเปล่า
ก็อีกนิดนึงผมก็จะไปเปิดสำนักงานสืบแล้วครับ
<laughs>
เก่งกว่านักสืบ
เออ
เป็นนักสืบแล้ว
อีกค่ะ
เราเป็นนักสืบแล้ว
สรุปในเรื่องนี้เป็นอะไรทำอาชีพเป็น
ไม่ใช่
อาชีพอะไร
ตำรวจป่ะ
ไม่ใช่ผู้บริหารแล้ว
<laughs> เออ
เออนะยังไงก็ต้องตามติดตามนะเอาแพนเค้กฝากหน่อยสิคะเพราะว่า
ครับผม
อืม
เรื่องนี้มีสาวๆ Big C Super Girl แบบอีกหลายคนเลยลูก
ใช่ค่ะเป็นเป็นละครเรื่องแรกของพวกเราเลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นละครแนว family คือจริงๆอะค่ะเพื่อนหนูอะไรอย่างเงี้ยเด็ก Gen Z เนาะก็คือแบบเปิดละครดูเพราะว่าแบบจริงๆตอนแรกอยากจะดูหนูเฉยๆใช่ไหมคะแต่พอเขาดูแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยสนุกมาก
อืม
นี่
ติดแล้ว
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อยากจะบอกว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งแบบว่าตอนเนี้ยเรามาถึงแบบครึ่งหลังของเรื่องแล้วทุกอย่างก็กำลังจะแบบเปิด
ใช่ เข้มข้นขึ้นเรื่อย
ปมเออใช่
ใช่
ก็อยากจะให้ทุกคนนะติดตามดูจริงๆค่ะ
ค่ะคือ
ก็วันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรง
อืม
จ้ะนะคะพรุ่งนี้นะคะหนึ่งทุ่มตรงเจอกันทางช่องวันสามสิบเอ็ดตามหารักที่เธอลืมนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณก้องและแพนเค้กค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมยังอยู่กับรอบวันสดๆตรงนี้นะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆหลายๆท่านเนี่ยนะคะร่วมสนุกกับเราเพื่อที่จะได้รับปฏิทินช่องวัน
ะ
ครับ
จ้ะ
เป็นของรางวัลเป็นของขวัญละกันนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะแต่ว่าย้ำกติกาว่าแคปรูปจะเป็นรูปคุณผู้ชมกับหน้าจอนะคะหรือว่ารูปเราอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าจะต้องมีเขียนรายละเอียดนิดนึงว่า
อืม ครับ อืมอืม
ชอบรอบวันเนี่ยเรื่องราวอะไร
เออ
อ่านะคะและระบุลงมานิดนึงนะคะแต่ว่าเท่าที่ส่งมาชื่นใจมาก
เออเออเออ ครับ ใช่ใช่ใช่
นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะส่วนตอนนี้เรามีเมนูราดหน้าน้ำทองค่ะที่ต้องเคี่ยวน้ำซุปจากวัตถุดิบสามสิบชนิด
ครับ อืม
และเคี่ยวข้ามคืน
ครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไงขอต้อนรับคุณนัทและเชฟมิกสวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดี
า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จริงหรือเปล่าราดหน้าของเราอ่ะน้ำต้องเป็นสีทอง
ใช่ค่ะ เพราะว่า
อืม
เออ ขอบอกก่อนเลยว่าสโลแกนของที่ร้านนะคะพี่นุ้ยก็คือยก
จ้ะ
ราดหน้าให้อยู่ในรสชาติเหมือนภัตตาคารแต่ราคาล้งมาอยู่แบบสตรีทฟู้ดค่ะ
โอ ว้
ใช
เออ
าวนี่คือความตั้งใจ
่ ราราดหน้าน้ำแดงแบบนี้กับวัตถุดิบแบบนี้คือเราจะหาทานได้แค่ที่ภัตตาคารเท่านั้นค่ะใช่
จ้ะ จ้ะ อ่าใช่คืออันเนี้ยคือที่เขาบอกว่าเป็นน้ำทองเนี่ยก็คือมันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนน้ำแดงเหมือนหูฉลามเหมือนกระเพาะปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ที่ร้านจะมีสองแบบนะคะ
จ้ะ
ก็คือจะมีราดหน้าน้ำไทยนะคะ
ค่ะ
น้ำไทยน้ำไทย
น้ำไทยจะสไตล์เต้าเจี้ยว
อ่าแบบ
หวาน
อ๋อ
ไทยๆที่เรากินกันอ่า
ไทยๆที่กินทั่วไปค่ะ
นี่นี่น้ำ
อันนี้
ส่วนน้ำทองนี่นะคะ
ไทย นี่น้ำทอง
วัตถุดิบพรีเมียมอยู่ที่น้ำสต๊อกเลยค่ะน้ำ
โอ
ค่ะ
สต๊อกของเราใช้วัตถุดิบมากกว่า
้
สามสิบ ชนิดนะคะ
สามสิบชนิดนี่
โอ้มีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
คือตัวอย่าง
จ๊ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเชฟทำสดๆ
เชฟทำอะไร
ให้ดูในรายการเลยค่ะ
โอ้โห
เชฟมิกว้ายเชฟ
ไฟแดง ไฟแดง
เวอร์ไปเชฟโบท็อกดูแลโบท็อกแม่ด้วย
มันจะหอมกระทะนะ
ใช่ค่ะ
โอ
แล้ว
้
เออ
ก็อันนี้เหล้าจีนของที่ร้านนะคะ ปกติอะร้านทั่วไปจะใช้เหล้าจีนสูตรแบบ สาม ปี ห้า ปีแต่ของที่ร้านใช้แบบระดับภัตตาคาร
อ่ะฮะ
แปด ปีค่ะ
โอ
โอ
เฮ้ย
แต่ขาย
้
้
ราคาในสตรีทฟู้ดเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ฮะ
ฮะ
แล้วได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะราดหน้าหมูจานละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้แล้วหมู
หมูชิ้นใหญ่มาก
หมูหรือกระดาษ เอ สี่ เฮ้ย
นี่นี่ดูหมู
ทำไม
อันนี้
คุณผู้ชม
ใหญ่อย่างเงี้ย
เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
เฮ้ย
นี่
ไม่ใหญ่แล้วไม่ได้บางนะทุกคน
หนาหนา
จ้า
ใหญ่และหนานะนี่นี่
เลย
แล้วเส้นก็ให้แบบจุกๆ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วยืนตรงนี้หอมนะนี่ไงนี่ไงน้ำซุปสีทอง
เดี๋ยวราดให้พี่ๆทานสดๆนะคะ
ค่ะได้
อ่า
ที่ร้านก็จะ
ทำ
เลย
มีทั้งราดหน้าหมูหมัก
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
ราดหน้าเนื้อหมัก ราดหน้าปลากระพงทะเลค่ะแล้วก็ราดหน้ากุ้งแม่น้ำ
ค่ะ โอ้โห
ใช่
แล้วดูฮะ ดูทั้งปลาทั้งกุ้ง
สุดยอด
บิ๊กเบิ้ม
ไม่ แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวนะเลือกเส้นได้ด้วยเ
เส้นเหรอคะเส้น
ใช่ค่ะเส้น
ป็นยังไงบ้าง
ปกติที่ร้านบางร้านอาจจะเส้นทอดต้องชาร์จราคาเพิ่ม แต่ของร้านเรา
จ้ะจ้ะ
เก้าสิบเก้า บาทเลือกได้ทุกเส้นเลยค่ะ
อ๋อเหรออ่ะ
จะเส้นทอด
เท่ากันหมด
เดี๋ยวอะไร
เส้น
เส้น
คือเส้น
ผัดบะหมี่กรอบได้หมดเลยค่ะ
เส้นทอดได้มีกรอบอืม
และอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ของทานเล่นของที่ร้านจะมีสาม
อ๋อ
อย่างค่ะพี่นุ้ย
ก็คือ
มีลูกชิ้นปลาทอดค่ะลูกชิ้นปลานี้จะแป้งน้อยมากค่ะจะหนึบ
โอเค โอเค
แล้วก็อันนี้เกี๊ยวกุ้งตำลึงทองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นเต้าหู้ทอดค่ะค่ะ
จ้ะ เต้าหู้อยู่นี่เต้าหู้อยู่นี่ค่ะพี่พี่อยู่นี่เต้าหู้คัสตาร์ดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออ
ข้างในจะเป็นเหมือนนุ่มๆไส้คัสตาร์ดค่ะ
อ่านี่ระหว่างรอเชฟทำ
ใช่
ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะมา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 
นี่เราก็แจก ไอ้นี่ก่อนเราแจกเราแจกออเด
ได้ครับ
เต้าหู้
อร์
อ๋อแล้วก็จิ้มอัน
เต้าหู้
ออเดอร์
นี้เนาะจิ้มน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้ม
แล้วจิ้มอะไรอะลูก
จิ้มน้ำจิ้ม
ถั่วแล้วป่ะ
นะ
เต้าหู้จะจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วค่ะพี่นุ้ยอันนี้
จะจิ้มถั่วอ่ะน้ำจิ้ม
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ถั่วน้ำจิ้มถั่วค่ะทุกคน
อ่ะมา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 
เออและ
แล้วก็เส้นนี่คือเส้นใหญ่ไงค่ะพี่นุ้ยเส้นใหญ่ก็จะใช้เส้นยี่ห้อหนึ่ง
จ้ะ
เส้นทอดก็จะใช้อีกแบบหนึ่งจะเอามาใช้ร่วมกันไม่ได้ค่ะ
ฮะ
เพราะชนิดของเส้นแต่ละเส้นจะไม่เหมือน
เออ
อืม
กัน
แต่เห็นเล็กบอกว่าจริงๆแล้วเส้นเนี่ย
อ๋อ อืม
เราไปตามหาหลายยี่ห้อแล้วก็ยังไม่ถูกใจสุดท้ายต้องสั่งทำ
ใช่ค่ะต้องไปสั่งทำจากโรงงานเองเลยค่ะพี่นุ้ยเพราะว่า
เส้น เออมันต้องยังไงอ่ะ
เส้นเส้นผัดอันนี้คือต้องผัดให้หอมกระทะค่ะ
ใกล้แล้วครับ ร้อน
เออเนาะ
แล้วของที่ร้านคือขายราคาสตรีทฟู้ดแต่ว่าผัดจานต่อจานนะคะ
ฮะ
ไม่ได้แบบว่าทำทิ้งไว้เป็นหม้อๆแล้ว
อืม
เออเออ
ก็เอามาเอามาให้ลูกค้าทานอย่างเงี้ยค่ะ
โหคุณภาพมาก
โอ้โหพิถีพิถันนะว่างั้น
เต้าหู้อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
เถอะ อืมอืม ต้องพูดว่าต้องไปหาเจ้าพิเศษปะ
ใช่ค่ะทำพิเศษเหมือนกันค่ะพี่นุ้ยข้างในกรอบนอกนุ่มในค่ะ
อืม
ข้างในมันไม่กลวงๆแห้งๆอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
น้ำจิ้มก็ดี
ข้างในมันจุยซี่อ่ะอืม
นุ่มๆเลยค่ะพี่นุ้ยนี่ค่ะเดี๋ยวน้ำราดหน้าเสร็จเดี๋ยวจะราดให้สด
ดีมาก มาแล้วมาแล้ว ซึ่งเอ่อสูตรของน้ำซุปสีทองเนี่ยคือเชฟเป็นคนคิดเอง
ๆค่ะ ใช่ค่ะคือบอกก่อนเลยว่าร้านนี้ก่อตั้งมาจากเชฟมิกและเชฟเป้กุ๊กขี้เมาค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะทำด้วยกันค่ะก็คือคิดสูตรด้วยกันมาประมาณห้าหกเดือนนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็เราแค่อยากให้รสชาติมันแตกต่างให้เป็น
คือ
ค่ะ
ภาพจำให้คนทานแล้วรู้สึกว่าร้านหน้าต้องมาที่เฮียเรียงราดหน้าน้ำทองเท่านั้น
อ๋
อ
ใช่ค่ะ
ืม
อ อ่ะตอนนี้น้ำทองใกล้เสร็จแล้วนะคะ
นี่ไงมันจะต้องแบบว่ามันต้องแบบให้มีความเข้มข้นกำลังพอดีถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีให้เลือกหลายอย่าง
แล้วเดี๋ยวพอเชฟเสิร์ฟใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตอนสุดท้ายเราจะตบด้วยน้ำมันงาแล้วก็น้ำมัน infuse ของทางร้านค่ะ
ทำยังไง infuse คืออะไร
น้ำมัน infuse สูตรของทางร้านนะคะเราจะทำขึ้นมาจากน้ำมันหมูแล้วก็เอาไปเจียวกับหอมใหญ่แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ขิงครับ
ต้นหอมแล้วก็ขิงค่ะ
โอ
อ๋อเพื่อให้น้ำมัน
้
หอมมาก
อ่ะมันมีกลิ่นหอมด้วย
ใช่ค่ะหอมมาก
ใช่ครับ
ถูกไหม
เขามาจากแบบ
ค่ะพี่หนุ่ย
เฮ้ย
สมุนไพรนะ
นี่
เฮ้ยดีมาเลยมา
ยังไม่นี่เอาจริงนะเราไม่เคยรู้ว่า
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ มิก
ใกล้แล้วค่ะ
เอ่อทำน้ำราดหน้ามันจะมี
มิกไม่ได้กินกี่โมงมิก
เนาะยากขนาดนี้อะ
กระบวนการพิถีพิถันเยอะขนาด
เรียบร้อยครับ
เออ
นี่ค่ะ
นี้อะค่ะ
อยู่ที่ร้านเราก็เสิร์ฟเป็นจานๆอย่างนี้นะคะ
มาแล้วมาแล้ว หรอ
ราดราดเลยไหม
ใช่ค่ะ
ราดเลยครับ
ราดได้เลยลูก
อุ้ย
ราดหน้าคือหน้านี้นะลูกนะเออ
เนี่ย
เออ
อย่าโซะเข้ามาที่หน้าพี่นะอุ้ย
โหแล้วดู แล้วปลาเราต้องให้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เฮ้ยมันดูละมุนน่ะ
ใช่ค่ะ ปลา
อย่างอย่างราดหน้าปลานี่เท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้โ
โอ้โหแล้วดู
เฮ้ยไม่
หได้ชิ้น
ปลา
แพงนะปลาชิ้นปลาดีมาก
เบ้อเร่อ
ปลา
เออ
เลยอ่ะ
นี่มีที่มานะคะ
ยังไงฮะ
ยังไงลูก
<laughs> คือหนูหาปลามาเยอะมากค่ะเพราะปกติปลามันจะมีกลิ่นดิน
อ่ะ
จ้ะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ใช่กระพงทะเลจริงๆมันจะรู้สึกคาว
ครับ
อ่าฮะ
แต่อันนี้ของเราใช้กระพงทะเลค่ะแล้วก็เอ่อฟาร์มที่เราสั่งมาค่ะเขาทำการอิคิจิเมะใช่ไหมไล่
ค่ะ
อ๋
เลือดออกค่ะ
ค่ะ
อ
ใช่
มันเพราะฉะนั้นเลือดมันจะไม่คั่งอยู่
เลือดมันจะไม่คั่งอยู่แล้วก็จะไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นคาว
โอ้โห
อุ้ย
ทานกับน้ำราดหน้านะคะ
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อือหืออันนั้น
เอาเข้าไปอีกร้านอยู่ที่ไหนจ๊ะตัวเอง
กุ้งแม่น้ำ
อ่าอยู่อยู่ประชาราษฎร์บำเพ็ญยี่สิบ
ร้าน
ค่ะ
เอ็ดครับ
อ๋อโอเค
แถวห้วยขวาง
ชื่อร้าน
ที่
เฮียเหรียงราดหน้าน้ำทองค่ะมีที่จอดรถนะคะเพราะว่าคนชอบคิดว่าไปห้วยขวางแล้วไม่มีที่จอดรถแต่ว่าของที่ร้านเช่าที่จอดรถไว้ให้ลูกค้าอยู่ตรงข้ามร้านค่ะ
เฮียเหลียงและหน้าน้ำทองอาเลิศ เออ
โอ
โอ้สะดวกมา
สามารถจอดรถได้
้
ก
ฟรีเลยค่ะ
เอามาพิสูจน์โอ้โห
เลิศมาก
วิหอม
นี่
หอม
อ่ะ
หอมจริง
เฮ้ยหอมเป็นเหลาอ่ะเป็นอาหารเหลา
อืม
ๆอือหือโอ้โห
อ่ะ
อร่อยมาก
อืม
อันนี้โรยพริกไทยยิ่งอร่อยเลยนะคะเหมือนซุปกระเพาะปลาเลย
ต้องลอง
ต้องไป
ต้องลองของจริง
อันนี้จริงๆ
เปิดทุกวันเลยไหมคะเข้มข้น
เปิดทุกวันค่ะหยุดเฉพาะวันพุธนะคะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ๋อไปกันได้เลย
จ้ะเอาวันนี้ขอบคุณน้องนัทกับเชฟมิกด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ อร่อยมาก
อร่อยเธอเก่งมาก
<laughs>
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญศิลปินหนุ่มประจำรายการรอบวันของเราเหมือนกันเสียงเพราะเสียงหวานมากๆน้องจาสิงห์ชัยค่ะจากแกรมมี่โกลด์เขามีเพลงใหม่มาน้องบอกว่าวันนี้ผมมาแบบแนวซึ้งๆครับยินดีเจ็บกับจาสิงห์ชัยค่ะ
แน่นอน ค่ะ
อ้ายมันลืมบ่เก่งได้เป็นโตเต็งเมื่อยามเจ้าเหงา เขาบ่หัวซาเจ้ายามใดให้คิดฮอดพี่ เจ็บเป็นเทื่อที่ร้อย อ้ายก็ยังสิเลือกแบบนี้ บ่ต้องห่วงคนดีให้เจ้าบอกมา สิฟ้าวไป อ้ายก็ฮู้ ทั้งฮู้ว่าเจ้าต้องการหลอกใช้ บ่ได้มาเพื่อแทนที่ไผ แต่มันเต็มใจให้ตัว สิหอบเอาใจห่างห่างไปให้เจ้ามั่งเติม บ่แม่นว่าอ้ายลืมว่าเจ้านั้นเคยเฮ็ดให้เจ็บหลายแต่จนเท่าเดียวนี้ อ้ายก็ยังฮักหลายแม้ว่าตอนสุดท้ายอ้ายสิเจ็บคือเก่าอีกเทื่อ อ้ายนี่ก็เต็มใจ คนเขาว่าอ้ายโง่ที่อ้ายยังจมอยู่กับความหวัง แต่หัวใจห่างๆมันบ่ได้ฟัง เสียงไผ แค่ได้เห็นหอยยิ้มของคนที่อ้ายฮักหลาย แม่นหูอยู่แก่ใจว่าเจ้าบ่เคย ฮักกันอ้ายก็ฮู้ ทั้งฮู้ว่าเจ้าต้องการหลอกใช้ บ่ได้มาเพื่อแทนที่ไผ แต่มันเต็มใจให้ตัวสิหอบเอาใจห่างห่างไปให้เจ้ามั่งเติมบ่แม่นว่าอ้ายลืมว่าเจ้านั้นเคยเฮ็ดให้เจ็บหลายแต่จนเท่าเดียวนี้ อ้ายก็ยังฮักหลายแม้ว่าตอนสุดท้ายอ้ายสิเจ็บคือเก่าอีกเทื่อ อ้ายนี่ก็เต็มใจ อ้ายก็ยินดีเจ็บ
จาสิงห์ชัยสวัสดีค่ะเชิญ
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
เลยค่ะโอ้
สวัสดีครับผม
ะ
ยคราวนี้มา
มาแบบซึ้งจริงๆ
อุ้ยน่าทนุถนอม
เ
ฮะ
ยินดีเจ็
ออ
ยินดีเจ็บครับผม
บเออไปดู เอ็ม วี ได้ที่ไหน
ครับ สามารถติดตามนะครับ ชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า
จ้ะ
ยินดีเจ็บนะครับผม หรือว่าพิมพ์คำว่าจาสิงห์ชัยเลยครับใน
เนาะ
YouTube ครับผม
นะคะไปชมวนๆกันได้เลย
จ้า
ครับผม
เนี่ยดูสิแบบถ่ายทอดเรื่องราวยังไงเราก็ยินดีเจ็บ
นี่
ใช่ครับ
เนาะเออรักเขาอะ
ครับผม
ถูกไหมแต่เพลงนี้เนี่ยจาบอกว่าโอ้โหอยู่ในห้องอัดนานมาก
นานมากครับ
ใช้เวลาอัด
ประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่า
โอ้โห
เพราะอะไรจ๊ะ
ๆ คือตอนนั้นผมเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่ครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
คราวนี้กลับมาปุ๊บ เอ๊ะ สังเกตตัวเองว่าทำไมร้องเพลงแล้วมันเหนื่อยมากกว่าเดิม คือเวลาอยู่ในห้องอัดเนี่ย
อืม
มันเป็นห้องที่แคบใช่ไหมครับ มันใช้พลังที่เยอะมาก
ค่ะ จ้ะ
อ๋อ
แต่วันนั้นร้องได้ประมาณ สอง ชั่วโมงเนี่ย อาจารย์ก็เลยถามว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
อ่า
ทำไมแบบเสียงไม่เหมือนเดิม
จ้ะ
ครับ
บอกแบบอารมณ์เพลงด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ
โอ้
มันก็เลยใช้เวลานาน
ก็มีมีความยากด้วย
เออ
ใช่
เนาะ
แต่สุดท้ายก็ออกมาได้ดีมากเลยนะ
ครับใช่ครับ ขอบคุณครับผม
โอ้โหมีเอื้อนแบบเฮ้อขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมาอย่างนี้เลย
อ่าใช้ Auto-Tune ครับ
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> เรา เรามีฝีมือ
ความสามารถของเรา
เสียงเราดีลูก
ครับผม
เออน้าไผ่ว่าไงเพลงนี้
เออ
ก็เป็น น้าเป็นคนเลือกให้ครับ
อ
อ๋อเลือกเพลง
ใช่
า
นี้แหละเหมาะแล้วนะคะยังไงก็ฝากแฟนๆเลยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกครับ
ใช่ครับ ครับก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่นะครับ เพลงยินดีเจ็บนะครับ สามารถเข้าไปฟังเพลงนี้ได้ที่ทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าจ่าสิงห์ชัยหรือว่ายินดีเจ็บครับ
นะคะเออเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่แบบว่าหุ้ยถ่ายทอดอารมณ์ได้แบบอินมากเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ด้วยเข้ากับเสียงของจาด้วยนะคะไปสนับสนุนกันได้นะยินดีเจ็บจาสิงห์ชัยขอบคุณนะค
เออ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ะ
ะอา
รับ